จังหวัดลพบุรีก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันเรื่องของอุทกภัย และก็เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทางด้านของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ท่านก็ลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้ก้าวตามพ่อหมู่ที่ 1 ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี ดร.ทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็พบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรี เพื่อที่จะให้กำลังใจแล้วก็มอบถุงยังชีพให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัย ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และครัวเรือนที่ต้องให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนตามข้อมูลของ TPMAP นะคะในส่วนของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของจังหวัดลพบุรีนั้นระลอกใหม่เดือนเมษายน 2564 จังหวัดลพบุรีเองก็มีผู้ป่วยสะสมณวันที่ 26 ตุลาคม 2564 จำนวน 16,426 ราย รักษาหายไปแล้ว 14,512 รายค่ะ มีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็มเนี่ยคิดเป็น60%ของจำนวนประชากรทั้งหมด แล้วก็จากข้อมูล TPMAP นะคะของจังหวัดลพบุรีเนี่ยมีประชาชนเป้าหมายที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนจำนวน 11,514 รายด้วยกันค่ะ
ครับแน่นอนครับว่ามิติที่ต้องการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนก็มีเช่นเดียวกันอีก 11,514 รายนี้ก็แบ่งเป็น 5 ด้านด้วยกันฮะอย่างด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่ด้านการศึกษาด้านรายได้ ที่สำคัญก็คือมิติการเข้าถึงบริการของภาครัฐ ซึ่งโอกาสนี้เองครับอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือเป็นจานอัดแข็งนี่เขาเรียกว่าจานรักโลก ออกแบบพัฒนานะครับเพื่อสนับสนุนสินค้าชุมชนโอท็อปของจังหวัดลพบุรีทั้งนี้นะครับอย่างเช่นผ้ามัดหมี่ลายขอของเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนะครับผ้ามัดหมี่ของลพบุรีเครื่องจักสานอาหารพื้นถิ่นต่างๆก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการลงพื้นที่มอบกำลังใจสำคัญมากครับแล้วก็มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยแถวชัยบาดาลที่รับผลกระทบจากอุทกภัยเพราะว่าตอนนี้เอง
ค่ะ
ก็มีฝนทิ้งท้ายก่อนจะเข้าฤดูหนาวอีกนิดนึงก็คือวันที่
ค่ะ
2 พฤศจิกายนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ค่ะที่สำคัญเลยคุณในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีก่อนหน้านี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่านอกจากน้ำท่วมแล้วที่อำเภอบ้านหมี่เนี่ยนะน้ำท่วมไปหนึ่งระลอกระลอกที่2ก็เข้ามาอีกและแถมยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
-19 ในพื้นที่อีกต่างหากนะคะซึ่งตรงนี้เองก็ต้องมีการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลรวมถึงการให้กำลังใจกันในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีด้วยนะ
ใช่